ไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับ นายไพวรรณ์ เขียวอ่อน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา เผยถึงวันที่นายประเสริฐจันทรวงทองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี ลงพื้นที่ดูเส้นทางหลวงสาย สองศูนย์หนึ่ง บ้านหนองกก ตำบลหนองบัวน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เนื่องจากชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรว่า
ตามที่ท่านรองนายก ท่านประเสริฐจันทรรวงทองได้ลงพื้นที่นะครับ ทางชาวบ้าน บ้านหนองบัวน้อยนะครับตำบลหนองบัวน้อยท่านก็ได้ เชิญท่านประเสริฐไปดูสายทางแยกทรสองศูนย์หนึ่งถึงบ้านกุดน้อยนะครับ ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ เราก็ได้ประชุมกันเบื้องต้นกับทาง ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่นะครับเราก็ก่อนที่จะนำเสนอที่ท่านประเสริฐเข้าพื้นที่นะครับก็ได้ ทราบปัญหาและมีมติประชุมร่วมกัน ในวันนั้นนะครับก็คือถนน สายแยกสองศูนย์หนึ่งบ้านบ้านกุดน้อยเนี่ยระยะทางสี่กิโลเมตรนี้นะครับเราก็ได้แบ่งออกเป็นสองตอนนะครับที่จะเข้าดำเนินการนะครับก็คือตอนที่หนึ่งนะครับเป็นการบำรุงผิวจราจรลาดยางนะครับระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เราจะได้เข้าบรรจุไว้ขอรับการสนับสนุนจากงบกลางในปีหกเก้านะครับโดยเร่งด่วนนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาการอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นเนื่องจากสะพานมีสภาพชำรุดทรุดโทรมและแคบนะครับ สะพานเดิมเป็นสะพานขนาดกว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็ความยาวเพียงเก้าเมตรนะครับทำให้การระบายน้ำและการจราจร เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับทำให้รถ การจราจรสวนกันไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็จึงได้เข้าแผน โครงการพัฒนาจังหวัดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อที่จะขณะนี้นะครับท่านก็ได้ กำชับให้แขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมาเราลงพื้นที่สำรวจออกแบบทั้งสองโครงการนี้นะครับในเส้นทางดังกล่าวนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสำรวจออกแบบเพื่อที่จะ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณตามที่ได้นำเรียนครับ